จับให้ริมผ้า ไปอยู่ตรงกับ ตรงไหล่ จับริมผ้าตัวนี้นะคะ ให้อยู่ตรงตำแหน่ง ไหล่ ก็คือรอยต่อช่วงไหล่ เส้นข้างในนี้นะคะ นี้จะเป็นริมตะเข็บนะคะนี่คือริมตะเข็บแต่เราวางให้ตรงด้านใน จับด้านริมฝั่งด้านนี้ให้เขาเท่ากัน เวลาเย็บเราจะเย็บให้เท่ากับด้ายโพ้ง ที่เป็นเส้นเย็บที่อยู่ด้านใน นะหรือประมาณ1กระเบียดนะคะประมาณ1กระเบียด เย็บย้ำจุดเริ่มต้นเดินหน้าถอยหลัง ผ้าส่วนอื่นๆปัดออกไปนะคะเหลือแค่ตะเข็บรอบคอหลัง จับริมผ้าให้เท่ากัน จุดตำแหน่งนี้เราก็เปิดออกมาได้นะคะ จับพับในแนวยาว จับพับแนวยาว พอใกล้มาถึงช่วงไหล่ฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็นฝั่งไหล่ ให้เราวางผ้าดูนะคะก่อนจะถึงนะให้เราวางผ้า ผ้าตัวนี้จะต้องเลยช่วงรอยต่อของไหล่มาประมาณ ครึ่งนิ้วหรือ1เซนติเมตรก็ได้นะคะ โดยประมาณ พี่รีตัดให้เลยออกมา แล้วเราก็พับ นะคะเราก็พับเข้าไปด้านใน ตัวนี้นะพับเข้าไปด้านใน ประมาณครึ่งนิ้ว พับเข้าด้านในแล้วเราก็พับ ด้านยาวให้ต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ส่วนผ้าจุดอื่นๆให้เราปัดลงมาให้หมด วางด้านริมให้เท่ากัน เย็บย้ำจุดสิ้นสุดของตัวผ้า เดินหน้าถอยหลังเดินหน้า เราจะ ล้มตัวผ้าดามตัวนี้นะคะเราจะล้มลงมาหาริมตะเข็บคอเสื้อ ล้มลงมา แล้วเราก็เย็บทับ มา ยกตีนผีขึ้น เย็บย้ำจุดเริ่มต้น เดินหน้าถอยหลังเดินหน้า เราจะให้ ริมฝั่งด้านนี้ อยู่เท่ากับ ตีนผีหาฝั่งด้านขวาฝั่งด้านซ้ายแต่ว่าเป็นด้านในเป็นด้านในก็คือเย็บให้เขาตกร่อง ผ้าตัวนี้ก็คือดึงออกมาด้วยนะคะ เย็บไปเลย เย็บให้เขาตกร่อง พอจุดสิ้นสุดนะคะตรงตำแหน่งนี้พยายามดึงผ้าเพื่อให้มาปิด ด้านล่างนี้ด้วย เราดึงนิดนึง แล้วเย็บย้ำจุดสิ้นสุดเดินหน้าถอยหลัง ล้มผ้าดามลงมาหาตัวเสื้อ เวลาเย็บนะคะช่วงริมฝั่งนี้ ล้มให้เขามาแตะช่วงรอยต่อของไหล่นะคะก็คือให้ ติดอยู่ช่วงไหล่นะคะ อยู่ประมาณนี้นะ เย็บย้ำ เย็บย้ำเดินหน้าถอยหลัง ดึงผ้าลงด้วย ถ้าเราต้องการแทรก ป้ายแบรนด์นะคะให้แทรกตอนนี้เลยแทรกตรงกลางหลังนะแทรกตรงกลางหลังนะ ตรงไหนคือกลางหลังเราก็แทรก พอใกล้จะมาถึงฝั่งด้านนี้นะคะ ให้เรามายึดด้านนี้ก่อน พยายามยึดช่วง ริมผ้าของผ้าดาม ให้อยู่เท่าๆกับ ตะเข็บไหล่ ตะเข็บไหล่ให้เขาอยู่เท่าๆกันนะ อันนี้เราก็จะดึงนิดนึง เย็บย้ำจุดสิ้นสุดเดินหน้าถอยหลัง